สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบาทในโอกาสครบรอบ108 ปีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา 7:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารมหาจักรีสิรินธรคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงบาทพระสงฆ์10 รูปจากวัดปทุมวนารามและวัดพระยายังเนื่องในโอกาสครบรอบ108 ปีคณะอักษรศาสตร์ร่วมกับนายกสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีคณบดีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี 2516 แล้วทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งใน4คณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจัดตั้งวันอักษรศาสตร์ขึ้นตรงกับวันที่ 3 มกราคมของทุกปีเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัยเมื่อปี 2458 ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์และใช้เป็นอาคารเรียนของคณะ จากนั้นมีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันคณะอักษรศาสตร์มีภาควิชา 11 ภาควิชาเปิดสอนในหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกและหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอกรวมทั้งมีศูนย์ความเป็นเลิศและศูนย์บริการทางวิชาการต่างๆ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรสินค้าของมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีนี้ได้เชิญภาพวาดฝีพระหัตถ์ปีนักษัตรมะเสงปักบนเสื้อโปโลหลากสีได้แก่สีม่วงสีเขียวมิ้นท์และสีอิฐจำหน่ายตัวละ360 บาทและกระเป๋าหลากหลายชนิดตั้งแต่กระเป๋าคล้องมือสะพายไหล่และกระเป๋าเก็บอุณหภูมิรวมทั้งเข็มพระนามาภิไธยย่อสอทอโดยรายได้จากการจำหน่ายจะนำไปสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมต่างๆของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสครบรอบ 108 ปีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยต่างหูและจี้เงินแท้ลายนกยูงพวงกุญแจอะคริลิกลายนกยูงและสติกเกอร์ Art CU 108 Edition สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการราชินีนิทัศน์เนื่องในงานฉลอง 120 ปีโรงเรียนราชินี เวลา 13:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนราชินีเขตพระนคร โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชินียานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการราชินีนิทัศน์จัดขึ้นเนื่องในงานฉลอง 120 ปีโรงเรียนราชินีและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2447 มีพระราชประสงค์ให้เด็กผู้หญิงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนและพระราชทานโครงการศึกษาไว้คือให้มีความรู้ทางการช่างฝีมือขนาดสามารถประกอบอาชีพได้ให้อ่านออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและสามารถเขียนให้ผู้อื่นเข้าใจได้มีการอบรมศีลธรรมจรรยามารยาทส่วนสถานที่เรียนเดิมตั้งอยู่ที่ตึกแถวมุมถนนอัสดางและถนนจักรเพชรต่อมาได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ย้ายมาสถานที่สุนันทาลัยบริเวณโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนราชินีได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศ์มาโดยตลอดทำให้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ นิทรรศการนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนอาทิ ราชินีถิ่นสถานที่ตั้งของโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ศักตรการพระบารมีแสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทรงศึกษาที่นี่และศรีพิพัฒน์การศึกษาการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการศึกษาต่างๆด้วยการพัฒนาคุณภาพวิชาการการก้าวทันวิทยาการสมัยใหม่แต่ยังคงสืบสานพระราชประสงค์และโครงการการศึกษาที่ได้รับพระราชทานไว้เป็นนโยบายสำคัญในการบริหารโรงเรียนมาถึงปัจจุบัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ วันนี้เวลา 9:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารณศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหารซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 88 ปีพรรษา 68 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณเกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2479 เป็นบุตรของนายแก้วกับนางโพ่เลี่ยนถาวรสุวรรณ เมื่ออายุ 20 ปีได้อุปสมบทณวัดโสมนัสวิหารมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคและสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 17 18 ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม มีความรู้ความสามารถทางด้านปริยัติและปฏิบัติเขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและถูกตีพิมพ์ไว้มากทั้งยังสอนกรรมฐานให้แก่ภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปและเป็นวิทยากรบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา 15:20 น.ที่บ้านเลขที่ 99 หมู่ที่ 1 ตำบลป่าลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกอนันต์มณีโชติเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานด้านการข่าวและแหล่งข่าวประชาชนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 48 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณสวนปาล์มบ้านโคกตาหมู่ที่ 1 ตำบลป่าลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2567 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกอนันต์อย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 มกราคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ